ขณะนี้นะครับเราได้มาทำการตรวจสอบบริเวณ ลานจอดรถเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับว่ามันมีรถจอดอยู่ ขนาดไหนนะครับ จากที่ประมาณด้วยสายตาคร่าวๆนะครับ อาจจะมีมากถึง
มาเกี่ยวกับเรื่องบ่อนครับชุดปฏิบัติการพิเศษ
หกสิบถึงเจ็ดสิบคันนะครับ
กรมการปกครองเนี่ย เขาปฏิบัติการหักเหลี่ยมเจ้าพ่อ บุกทลายบ่อนดัง กลางเมือง นครนายก พบผู้เล่นการพนันเสือมังกรไฮโลและการพนันออนไลน์กว่าสองร้อยคน และของกลางเป็นเงินและ ชิปเงินสดมูลค่ากว่าสองล้านบาท และอุปกรณ์การเล่นการพนันอีกเป็นจำนวนมาก ที่มาของการจับกุมในครั้งนี้ก็คือศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมาย พนักงานฝ่ายปกครองได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากสื่อมวลชนส่วนกลางที่ไว้ใจได้และประชาชนในพื้นที่ว่าภายในจังหวัดนครนายกเนี่ย มีการเปิดบ่อนการพนันโดยผิดกฎหมายและลักลอบเล่นการพนันเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณเนี่ยอยู่กลางทุ่งนา ในเมืองนครนายก เพื่อ หลบเลี่ยงการจับกุมของเจ้าหน้าที่โดยแต่ละวันเนี่ย จะมีนักพนันนับร้อยผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนเข้าไปเล่น จากหลายจังหวัด โดยจะมีการเช็คแฮร์ นะครับหรือบริการ จัดรถรับส่งไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่รถมินิบัสรถตู้แกร็บไบค์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ พอเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยจึงประชุมและนำกำลังฝ่ายปกครองกว่า หกสิบ นาย บุกทลายบ่อนการพนันกลางทุ่งนา นะครับไปพบกับการลักลอบเล่นการพนัน ที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายและเปิดมาเกือบหนึ่งปีแล้ว จากการเข้าปฏิบัติการในครั้งนี้ ไปเจอนักพนันครับกว่าสองร้อยคน ของกลางเนี่ยเป็นเงินสดและชิปแทนเงินสดรวมมูลค่ากว่าสามล้านบาทอุปกรณ์การเล่นการพนันอีกจำนวนมาก อุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์และกล้องวงจรปิดสามสิบตัว ตู้เซฟนิรภัยขนาดใหญ่ของกลางเนี่ยเป็นเงินสดทั้งหมดเนี่ย ห้าแสนหกหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทและชิปแทนเงินสด สองล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท รวมทั้งสิ้นมูลค่า สามล้าน สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท อุปกรณ์การเล่นการพนันเนี่ย อีกจำนวนมากและ รถยนต์ ผู้ที่มาเล่นการพนันเนี่ยจำนวนห้าสิบคัน นะครับ จึง ทำการแจ้งข้อหา นะครับกับ เจ้าของบ่อน นะฮะว่า มีการจัดให้เล่นการพนัน และเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาต มาตราสี่มาตราสิบอะไรเนี่ยนะครับ นะแล้วก็ นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยทั้งคนเล่น ทั้งเจ้าของบ่อนเนี่ย ส่ง พนักงานสอบสวน ดำเนินคดีตามกฎหมาย ต่อไป นี่นะครับ เป็นการจับกุมของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง ท่านใดนะครับพบเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องบ่อนการพนัน นะครับสามารถแจ้งมาได้ที่กรมการปกครอง หรือแจ้งมาได้ที่รายการ ข่าวเด่นประเด็นดังนะครับเดี๋ยวเราจะประสานงานให้